สวัสดีครับ วันนี้นะครับกรีนโฮการเกษตรของเรานะครับ จะมา เก็บเกี่ยวนะครับเสาวรสชิงชินกันนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ผลก็เริ่มทยอยสุกแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนสีประมาณนี้นะครับ เราจะเก็บนะครับ แล้วก็จะไป บ่มต่ออีกประมาณสัก2 วันนะครับ ก็เด็ดคั่วเลยนะครับ นี่ครับนี่วันนี้ที่เก็บมานะครับ ก็อันนี้ กำลังทยอยนะครับ เปลี่ยนสีเลยนะครับ เปลี่ยนสีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เก็บแล้วนะครับ <coughs> ก่อนนี้จะเก็บไปได้เรื่อยๆนะครับ อีกประมาณ 4-5 เดือนนะครับ หลังปลูกนะครับ เก็บประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอย จัดส่งให้นะครับ นี่นะ สวยๆเลยนะครับ ก็นี้นะครับ แปลงปลูกของเรานะครับ อยู่ที่อำเภอคงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ สามารถปลูกได้นะครับ ที่นี่ความสูงระดับน้ำทะเลนะครับ ประมาณ 190 เมตรนะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้าง แห้งนะครับ แล้วก็ร้อนนะครับ แต่เสาวรส ชิงชินนะครับ ก็สามารถ ติดดอกออกผลเองได้ดีนะครับ ตัวนี้ อันนี้เราไม่ได้ช่วยผสมเกสรเลยนะครับ เขาติดของเขาเองนะครับ ก็ถือว่านะครับสามารถนะครับปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ ในประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นเขาติดผลได้แบบ เยอะมากนะครับ โอเคนะครับ